สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกรนะครับวันนี้ผมมาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ที่หัวตะพานน้อยอำนาจเจริญนะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี โจไดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ <coughs> สำหรับชุดนี้จะเป็นแผงมือสองนะครับ ของลูกค้า ซื้อมาเองครับ เนี่ยครับ เป็นแผงของ Suntech นะครับ สองร้อยแปดสิบห้าวัตต์ครับ วันนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะฮะผมมาติดตั้งระบบ ปั๊มน้ำก็จะมีตอนนี้ประมาณแปดโมง กว่าๆนะครับ ก็น้ำเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วแต่ว่าไหลเบาๆตอนนี้รอบที่สองร้อย สองพันสี่ร้อยนะครับ สองพันสามร้อยละ นี่แปดสิบแปดโวลต์นะครับอันนี้แอมป์ที่ห้าแอมป์ละ อ่าวัตต์ปั๊มที่ สี่ร้อยกว่าวัตต์เกือบห้าร้อยละ เซตนี้ติดตั้งก็ใช้เวลาสองวันนะครับ ปล่อยน้ำลงสระนี่นะครับ นะครับปล่อยน้ำลงสระนี้ แล้วก็ มีแท้งข้างบนนู่นครับจะเก็บขึ้นแท้ง ติดตั้งหกแผงครับ เราคำนวณองศาตั้งให้ได้องศา มากที่สุด นะครับตัวปั๊มจะเป็นท่อน้ำออกขนาดสองนิ้วนะครับ โจไดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ปั๊มสามนิ้ว เดี๋ยวพาไปดูปั๊มครับ นู่นนะครับปั๊มอยู่ตรงโน้น ครับ ตัวนี้ บ่อลูกค้าเจาะ ยี่สิบสี่เมตรนะครับ บ่อไม่ลึกบ่อนี้ ท่อห้านิ้วท่อโคม ติดตั้งเราก็มีสายไฟมาสองเส้นนะครับก็จะมีสายลูกลอยปั๊ม นะครับนะครับสองเส้นลูกลอยปั๊มเส้นหนึ่งแล้วก็สายไฟปั๊มหนึ่งเส้นนะครับ ท่อขนาดสองนิ้วครับ ใส่สี่สิบห้าองศามาครับ แล้วรอแดดดีๆเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมให้ดูน้ำนะครับ ช่วงนี้ แดดยังไม่แรงครับ นะครับพื้นที่ลูกค้าก็จะทำเกษตรผสมผสานนะครับพวกน้องนาว่าไงอย่างว่าอย่างนั้นนะลูกค้า ประมาณ ตรงนี้ประมาณสิบแปดไร่นะจะมีข้างๆอีก ข้างหลังรถครับ มะม่วงเยอะมาก รอบที่พันแปดร้อยสามสิบหกนะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบสามโวลต์นะครับ สี่แอมป์ สามร้อยสี่สิบแปดวัตต์ไม่มีแดด เดี๋ยวรอดูแดดแดดมานะครับ สำหรับสายดินนะครับเราติดตั้งเป็นสายดินเบอร์สิบ มาตรฐานเลยนะครับ เราจะไม่ใช้ สองจุดห้า นะครับนี่เบอร์สิบเลย แล้วก็ท่อกาวเมตรแปดสิบ ต่อลงไปข้างล่าง ก็ใช้กันฟ้า ในตู้ก็จะมีกันฟ้ามีเบรกเกอร์ เบรกเกอร์แล้วก็กันฟ้า แดดมาแล้วครับ ทดสอบดู ไหลแรงนะครับ ปรับที่สามพันห้าร้อยรอบนะครับ เพราะว่าน้ำระบายออกไม่ค่อยดี ก็เกือบจะเต็มท่อ เช้านี้ทดสอบ แล้ว ก็เลยลองปรับรอบให้ต่ำลง ครับผม ขอบคุณมากครับชอบใจกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ พันห้าร้อยวัตต์ แผงสองร้อยแปดสิบห้าวัตต์มือสอง หกแผงครับ ชุดนี้ใช้ปั๊ม สองตัวเลยซัมเมอร์แล้วก็หอยโข่งครับ หอยโข่งตัวนี้ก็ดูด จากสระนะครับเอาซัมเมอร์สูบลงสระ แล้วก็หอยโข่งนี้สูบขึ้นแท้ง ความสูงแท้งประมาณสี่เมตร นะครับดูด สี่พันลิตรสองถัง ใช้หกแผ่นมือสอง สองร้อยแปดสิบห้าวัตต์